ค่าตอบแทนรวมนะครับ สองร้อยห้าสิบ
โอ้
ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
เออจะสามบาทแค่บาทก็เยอะจนไม่รู้จะยังไงละอันนี้ดอลลาร์อีก โอ้โห
ผมว่าผมว่าเรื่องนี้มันสะท้อนอย่างหนึ่งคือมันสะท้อนความเชื่อมั่นของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก และ
อืม
Meta
อืม
ว่าแบบ เอ ไอ มันคือแบบมันคืออนาคต
อืม
มันคือแบบ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะต้องดันด้วย เอ ไอ นะครับ
โอเค Stock Manager เจาะลึกหุ้นไทยและต่างประเทศ ครบถ้วนทุกมุมมอง สวัสดีครับ พบกับรายการ Stock Manager นะครับ อี พี นี้เรามาอัปเดต performance ผลตอบแทนของตัว Port Definit Global Select ที่กำลังร้อนแรงนะ แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักลงทุนอย่างมาก ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพูดถึง Definit Global Select ก็จะพบกับคุณสิน สวัสดีครับสิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สินก็เป็น quantitative strategist ในทีมผมที่ก็ดูแลตัวนี้รับผิดชอบนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องเกริ่นก่อนบอกกับนักลงทุนก่อนว่าเผื่อบางท่านอาจจะเพิ่งเคยเข้ามาฟังไอ้ Definit Global Select ซึ่งเป็นพอร์ตหุ้นต่างประเทศในการลงทุนผ่าน DR ในกระดานไทย อันเนี้ยเรา partner กับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งก็ทาง Definite เราเอง Definite ก็คือผมและทีมเนี่ยแหละนะครับ ก็คือเราดูแลด้านโมเดลพอร์ต แล้วก็การเลือกหุ้นนะคำแนะนำไปที่พอร์ต แต่ส่วนพอร์ตเนี่ยบัญชีหุ้นนะครับ การบริหารพอร์ตส่งคำสั่ง ระบบส่งคำสั่ง อันเนี้ยคือโดยบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับ ซึ่งเราก็ร่วมงานกันมาตั้งแต่เกินปีละนะครับ ตั้งแต่ตัวเราทำ Definit Select หุ้นไทย แล้วก็มาต่อยอดเป็น Definit Global Select อ่ะคุณศิลป์ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ ผลตอบแทนของ ดี จี เอส ของเรา
ต้องเรียกว่าหยุดความร้อนแรงลง
พักนิดนึง
นิดหนึ่งนะครับพักหน่อยนะ
พักหน่อย มันมันขึ้นเป็นต้นไม้ไม่ได้ ผมว่ามันก็ต้องพักนะ <laughs> เรื่องธรรมดา
พอเป็นพอคือพอเป็นพอร์ตหุ้นเนาะจะหวังให้เรียกว่ากำไรทุกเดือนก็อาจจะอาจจะไม่ถูกไม่ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ
อ่า จะดูเหมือนเป็น อ่าใช่ ดูเป็นแชร์ลูกโซ่ไปนิดนึงแบบนั้น <laughs> นะครับ
ครับ คือคือผมผมถ้าผมย้อนกลับไปถึงคอนเซปต์ก็คือ เราไม่ได้กำไรทุกเดือนหรอก แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเดือนที่กำไรก็อาจจะกำไรเยอะหน่อย
อ่า
เดือนที่เราขาดทุนก็อาจจะขาดทุนน้อยหน่อยเน็ตออกมาก็เป็น
ครับ
positive effect เป็นผลบวกเป็นกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราดู ในเดือนกรกฎาคมเฉยๆ
อืมอืม อืม
นะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ ดี จี เอส ทำผลตอบแทนติดลบ
ลบ
นะครับ ซึ่งก็ลบจริงๆลบไม่เยอะเนาะแต่เดี๋ยวเรา
อืม มันเหมือน flat flat มากกว่าอ่าก็คือไม่เปลี่ยนแปลงมาก
จะ ค่อนข้างแฟลตนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเทียบถ้าเทียบกับหุ้นโลกหุ้นโลกทำผลตอบแทนได้เป็นบวกนะครับ
อ่า อ่า
ก็คืออ่าจริงๆเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราทำผลตอบแทนได้ได้แพ้ดัชนีหุ้นโลก
ตลาดอ่า ครับ
นะครับซึ่งแต่ว่าถ้าเราดูแบบ
ครับ
since inception ก็คือตั้งแต่วันที่เราเริ่มเปิดตัว ดี จี เอส เลย
ครับ
ซึ่งก็คือวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ ซึ่งถ้าณลงทุนเริ่มลงทุนนะวันที่ เก้า เมษายนด้วยเงินต้น หนึ่งร้อย บาทเนี่ย
อืม
จนถึงณสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า บาท คิดเป็นผลตอบแทนในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ยี่สิบสอง จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังสามารถทำผลตอบแทนชนะดัชนีหุ้นโลก ซึ่งเราใช้ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index ที่ปรับเป็นสกุลเงินบาท โดยดัชนีดังกล่าวอะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนำผลตอบแทนได้เอ่อ สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับก็คือ
ก็ยังชนะอยู่
ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสี่เดือน
ใช่ครับ
บวกมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ซึ่งเวลาเราบอกว่าโอ้ผลตอบแทนการลงทุนระยะยาวในหุ้นคุยกันไม่รู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สมมติฐานอะไรแล้วแต่ความฮึกเหิมหรือกลยุทธ์แต่ว่าอันเนี้ยคือ สามสี่ เดือน ยี่สิบเก้าเอ่อ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสองจุดเก้า
ยี่สิบสาม แล้วกันกลมๆ
ครับ
ก็ต้องมีเดือนเรียกว่าเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นเดือนที่พักบ้างนะครับผลตอบแทนก็เป็นธรรมชาติของการลงทุนในหุ้นนะครับคราวนี้ ถ้ามาดูเป็นรายหุ้นนะครับ ดูเฉพาะเดือนอัปเดตนะเนื่องจากรายการเราอัปเดตกันเป็นรายเดือนอัปเดตเดือนกรกฎาคมเป็นไงบ้างครับ
จริงๆ ถ้าเราดูในจอนะครับ ก็หลายๆตัวก็เป็นหุ้นที่หรือว่าเป็น ดี อาร์ ที่อยู่ในหน้าพอร์ตเรามาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ
อืม
แต่ว่าเดือนนี้ก็อาจจะตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ
อืม
ก็คือหุ้นที่กำไร ดี อาร์ ที่กำไรก็อาจจะน้อยหน่อย
อืมอืม
มีมีกำไรอยู่สามตัวนะครับขาดทุนอยู่เจ็ดตัวนะครับ
ครับ ครับ
ตัวที่กำไรก็ตัวแรกก็คือ Meta นะครับเราลงทุนผ่าน
ครับ
Meta แปดสิบ ของของทางกรุงไทยนะครับแล้วก็มี
อืม
Broadcom นะครับ เอ วี จี โอ ก็คือ Broadcom เราเคยพูดถึง ดี อาร์ ตัวนี้ไป สองสาม รอบแล้วมั้งเนาะ ตั้งแต่อี
ครับ
พี แรกนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าทุกคนที่ตาม Stock Manager ของ ดี จี เอส มาตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ย ก็จะคุ้นชื่อ
อืม
ดี อาร์ ตัวนี้นะครับ มา เพราะว่า ดี อาร์ ตัวนี้ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่ม จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่
อ่า
Live Test เลย
อืมครับครับ
นะครับตอนเปิดตัวเดือนเมษาก็ยังอยู่กับเรานะครับ ส่วนมี ดี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นชื่อใหม่
ครับ
แล้วก็กำไรด้วยนะ
เอสเต้
แล้วก็ไม่ใช่หุ้นที่เรารู้สึกว่าจะเป็นหุ้นที่จะมีการเติบโตได้แบบอะไรขนาดแบบหุ้นเทคนะครับอ่า
ครับ ฮะ
Estee นะครับ อี เอส ที ดับเบิล อี แปดศูนย์
หุ้นอะไรอ่ะ
Estee Lauder
อ่าเครื่องสำอางเครื่องสำอาง
ซึ่งผมคิดว่า ผมคิดว่าเอ่อลูกค้าเราหลายๆคนอาจจะเป็นลูกค้าของ
อ่า
Estee Lauder นะครับแต่ผมไม่ใช่นะ
ครับ อ่า
ผมบอกไปก่อนผมไม่ใช่ลูกค้า
ผมไม่ใช่เหมือนกันดูดูจากหน้าเราก็ <laughs> ท่านผู้ชมก็รู้แล้ว
Estee Lauder นะครับ นะครับ อ่า ผมรู้แค่เขาขายน้ำหอมอะ
<laughs> นะครับ อะไรล่ะ
สำหรับผู้ชายอะสำหรับแต่แต่เข้าใจว่าแบบเครื่องสำอางสกินแคร์อะไรสำหรับผู้หญิงน่าจะมีแบบหลายอย่างอยู่
โอเค อ่า ครับครับ
นะครับอ่ะก็เป็น ดี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเดือนกรกฎาคม
ครับอืม
แล้วก็ทำผลตอบแทนได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น สาม ตัวนะครับที่ทำผลตอบแทนเป็นบวกให้กับเราในเดือนกรกฎาคมส่วนตัวอื่นๆนะครับ
อืม อืม
ตัวที่ขาดทุนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่เราถือมาสักพักแล้วนะครับ
อืม
เราอาจจะเห็นตัวที่ขาดทุนหนักๆ อย่างเช่น Netflix นะครับ Xiaomi
อืม
บี วาย ดี จริงๆต้องบอกว่า ทั้งสามตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราถือมาถือมานานแล้ว
ครับ
นะครับ ถือมาตั้งแต่เดือนเมษาตั้งแต่เริ่มเริ่มเปิดตัวพอร์ตเราเลย
อืม อ่าแล้วก็มันก็ปรับตัวขึ้นไปแล้วก็เดือนนี้ก็เรียกว่าคืนคืนไปบ้างอ่าก็คืนกำไรไปบ้างนะครับก็
ใช่ครับ คืนนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดู Stock Manager อี พี ตั้งแต่แบบเดือน ตอนที่เราอัดกันเดือนพฤษภาเนาะ Review Performance เดือนเมษายนนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าใครจำได้ก็คือ Xiaomi ก็เป็นหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีมาก
อ่าใช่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 
ๆในเดือนเมษายนนะครับรวมถึงในพฤษภาคมด้วยนะครับ
อ่ะนะครับ ครับผม
ก็มีขึ้นมีลงนะครับสำหรับ หุ้นเนาะ
จริงๆในรายชื่อนี้ผมผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งที่ผมก็นอนลุ้นดูตามที่คุณสินพูดจนเบื่อแล้วก็คือ Pop Mart แปดสิบ
คือทุกคนจะเห็นว่ามันปกติ อี พี ก่อนหน้านี้เนาะมันจะมีอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ต้องมี อ่า อาร์ตทอยอาร์ตทอยเขาเรียกเออ
อาร์ตทอยเนาะวันนี้ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยนะครับอยู่อยู่
เออเพราะว่าพูดเยอะละแล้วเดือนนี้เขาก็เรียกว่าไม่ได้ร้อนแรงละเป็นเป็นแนวพักบ้างเหมือนกันเดือนนี้ก็
ไม่ร้อนแรงนะครับ จริงๆกลัวคุณผู้ชมเบื่อด้วยแหละเนาะ
อ่ะวันนี้อยากหยิบตัวไหนมามาไฮไลท์ให้ฟังหน่อยไหมครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวคงเราคงพูดถึงทั้งส่วนที่ได้กำไร แล้วก็ส่วนที่ไม่ได้กำไร
อืม ครับอ่ะอ่ะ
นะครับแต่ขอดูส่วนที่ได้กำไรก่อนนะครับ
ครับ
ตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือตัวที่ให้กำไรกับเราเยอะที่สุด
อืม
ในเดือนกรกฎาคมก็คือ Meta นะครับ
อืม อืม
Meta เนี่ยจริงๆต้องใช้คำว่าเราก็ลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่า ช่วงสักแบบ สองสาม สัปดาห์แรก
ครับ
ราคาก็ดูแฟลตมากเลย
อ่า
เนาะอะไรโดนบันดาลก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
อ่างบออกงบออก
เรื่องงบนะครับอืม
งบอ่างบมันออก
เรื่องงบที่ออกมาช่วงสิ้นเดือนพอดีเป๊ะเลย
อืม
สามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
แล้วราคาก็อย่างที่เห็นในจอนะครับ
ครับ
วันที่งบออกก็ราคา Meta ที่สหรัฐก็อ
อืมั
นนี้คิดเป็นสกุลดอลลาร์นะครับยังไม่ได้แปลงเป็นบาทก็บวกขึ้นไป
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับถ้านับราคาปิดเนาะถ้านับราคา high ก็จริงๆบวกขึ้นไปน่าจะประมาณ สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าบวกขึ้นได้แรงนะครับ
อืม
เมื่อเทียบกับช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่ก็ราคาค่อนข้างแฟลตนะครับ
ครับ
ทีนี้กลับไปดูที่งบ
อืม
ของ Meta นะครับซึ่งจริงๆคำว่างบคำว่ากำไรมันก็เป็น framework ที่เราใช้
อ่าใช่ใช่ใช่
ในการคัดเลือก DR เข้ามาในพอร์ต
ครับ
ดี จี เอสใช่ไหมครับ
ครับ
พอพูดถึง Meta สิ่งที่เราพูดถึงบ่อยๆก็เราอาจจะคิดว่า Meta เป็นอ่ะเขาทำ Facebook ใช่ไหมครับแต่เราก็จะเห็นว่าอ่ะที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็น
Facebook อ่ะ
Meta เพราะเขาจะไป Metaverse ใช่ไหมตอนแรกตอนนี้เขาดูไม่
<laughs> อ่า แล้วไงเขากลับรถเนี่ย <laughs> อ่า
น่าจะไม่ได้ไปแล้วมั้ง กลับมาทำ เอไอ นะครับ Meta ตอนนี้ก็จะดูลิงก์กับคำว่า เอ ไอ
ครับ
คำว่า Data Center
อืม
มากขึ้นนะครับพอเราพูดถึง เอ ไอ มันก็จะมีคำหนึ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้คุ้นเท่าไหร่แต่พวกเราเราคุยกันเยอะเวลาเราฟัง
อืมอืม
ต่างประเทศพอดแคสต์ต่างประเทศรายการต่างประเทศเขาก็จะพูดถึงคำนี้เยอะนะครับ Capital Expenditure
ครับ อืม อืม อ่าคืออะไรครับคืออะไรแปลว่าอะไร
CapEx เนาะ CapEx จริงก็คือถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือเงินลงทุนเนาะ
อ่าเงินลงทุน
ลงทุนในโครงสร้างนะครับโครงสร้างพื้นฐานอ่าซึ่งคำว่า
ครับอืม อืม
Data Center จริงๆก็ถือว่าเป็นอยู่ในเนาะ อยู่ในก้อนของ CapEx ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเราฟังต่างประเทศนะครับพวกนักวิเคราะห์ต่างประเทศอะไรพวกนี้เขาก็จะ mention ว่าเวลาเราจะดูว่า
อืม
หุ้นที่เป็นหุ้น tech หุ้นเอไอ
อืม
เราบอกว่าเอออนาคตมันคือ generative เอ ไอ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องการ ปริมาณการคำนวณที่เพิ่มขึ้นจะต้องมีการตั้ง Data Center ใช่ไหมครับมันจะต้องมีการความต้องการพลังงานไฟฟ้ามากขึ้น
อืม
มันก็จะลิงก์กับเรื่องนี้
อืม
เพราะฉะนั้นปกติเขาก็จะชอบดูว่าแล้ว capital expenditure หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า capex เนี่ย
อืม
ของแต่ละบริษัทนะครับ
ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ
อืม
ซึ่งในงบ ที่ Meta เขาประกาศออกมาในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทาง ซี อี โอ นะครับ Mark Zuckerberg เขาก็มีการให้สัมภาษณ์
อืม
เขาก็บอกว่าก็ยังโตต่อนะครับ CapEx
ครับ อืม ครับ
คือต้องเล่าว่าก่อนหน้านี้ก็เริ่มมี เสียงแตกนิดหนึ่งนักวิเคราะห์เริ่มเสียงแตกนะครับว่า
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ CapEx ก็เยอะ
อืม
สำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับไม่ใช่แค่
ครับ
Meta เนาะเราพูดถึงแบบหุ้น เอ ไอ หุ้นชิปหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดนะเพราะมันเยอะมากนะครับแล้วคำถามคือหนึ่งคือมันจะคืนทุนไหม
อ่า อืม
แล้วสองคือมันจะยังโตในระดับนี้ต่อไปได้อีกได้ไกลแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆก็อาจจะตอบได้ยากว่าในอนาคตมองไปหนึ่งปีสองปีข้างหน้าจะโตแค่ไหนแต่ถ้าณไตรมาสนี้ที่
มันยังโตอยู่นะ
รายงานออกมาก็ยังโตอยู่
เออนี่มันยังโตแบบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะในเชิงของ
ใช่ครับซึ่ง
รายได้กับกำไร
ซึ่งก็สะท้อนไปที่รายได้แล้วก็กำไรของ Meta นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ยังมีการประกาศเนาะว่ามีการสร้างเรียกว่า Data Center เขาใช้คำว่า Giga Data Center เลยเนาะ
ครับ
คือพอเขาพูดคำว่า Giga แบบ Gigawatt เนี่ยมันต้องแปลว่าใหญ่ใหญ่มากๆเนาะ
แปลว่าอะไรครับ ใหญ่ อะใหญ่มโหฬารมาคือมา
เอาจริงผมจำไม่ได้แล้วด้วยว่ามันคือสิบยกกำลังเท่าไหร่นะแต่ว่า
ครับ
<laughs> นะครับมันก็คือเป็น Data Center ที่เรียกว่ามีพลังในการคำนวณสูงมากนะครับเขาก็
ครับ
Meta เขาก็ประกาศว่าเขาจะตั้งตัว Data Center ตัวเนี้ย
อืม
อีกอย่างน้อยนะสองแห่ง
อืมอืมอืม
นะครับภายในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นแรงส่งอีกแรงหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับที่ทำให้ ราคาหุ้นของ Meta ก็สามารถปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งครับข่าวนี้ก็เป็นเรียกว่าข่าวล่าสุดเลยเนาะ ก็คือ เอ่อเป็นเรื่องของการทุ่มเงินจ้างนักวิจัยด้าน เอ ไอ ซึ่งจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดการเราเรียกว่าการซื้อตัวก็อาจจะอาจจะไม่ผิดนะครับอืม
อ่า อ่า ซื้อตัวนักเตะ
เหมือนทีมบอลเลยนะเหมือนทีมบอลเลย
อ่าซื้อตัวนักเตะ
ใช่ใช่ตอนนี้มันฤดูแบบซื้อขายนักเตะพอดีนะครับเข้ากันมากนะ
อ่า ครับ
แต่ว่าอันนี้คือ Meta นะครับอันนี้ไม่ใช่ทีมบอลนะครับ
อ่า
เขาก็ไปประกาศจ้างคุณคุณแมทนะครับคุณแมทคือบุคคลในรูปคนนี้นะครับก็คุณแมทเป็นใครเนาะคุณแมทเป็นนักวิจัยด้าน
ครับ
เอ ไอ นะครับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่ที่เนี่ยครับ Seattle Allen Institute for เอ ไอ นะครับ
อืม
Meta บอกว่าไปซื้อมานะครับแล้วก็ compensation package เนาะค่าตอบแทนค่าตอบแทนเนี่ยเขาให้นักวิจัยคนเนี้ย
ฮะ
เขาบอกว่าให้ค่าตอบแทนอ่าถ้าผมอธิบายเพิ่มนิดนึงคือสัญญามันสี่ปีนะพูดเหมือนทีมบอลเลยเนาะ
เท่าไหร่อ่ะ อ๋ออ่า
<laughs> เขามีสัญญาจ้างนะครับสัญญาจ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะสี่ปีนะครับสี่ปีค่าตอบแทนรวมนะครับสองร้อยห้าสิบ
อ่า อ่า โอ้
ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
เออจะสามบาทแค่บาทก็เยอะจนไม่รู้จะยังไงละอันนี้ดอลลาร์อีก
อืม
โอ้โห
ผมว่าผมว่าเรื่องนี้มันสะท้อนอย่างหนึ่งคือมันสะท้อนความเชื่อมั่นของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก และ
อืม
Meta
อืม
ว่าแบบ เอ ไอ มันคือแบบมันคืออนาคต
อืม
มันคือแบบ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะต้องดันด้วย เอ ไอ นะครับ
โอเค
ก็เป็นความเชื่อมั่นของของทาง Meta แล้วก็ผู้บริหารของเขานะครับ ถูกผิดว่ากันเนาะอันนี้เราก็ไม่ไม่สามารถทราบได้จริงๆนะครับ
อ่าครับ
แต่อย่างน้อยก็คือทั้งสองเรื่องเนาะเรื่องงบด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการทุ่มเงินจ้างนักวิจัยเนี่ย
อืม
ก็เป็นเป็น tailwind เป็นแรงส่งให้กับราคาของหุ้น Meta ปรับตัวขึ้นได้ในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ
อืม แต่ว่านอกก็แต่อย่าลืมไปว่างบเขาก็ดีกว่าที่คาดด้วยอ่าแสดงว่าไม่ต้องแบบว่าอนาคตยังไงไม่รู้แหละแต่วันนี้นำส่งความคาดหวังรายได้การเติบโตกำไรให้สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดอันนี้ก็หุ้นแต่แนวสเปคของเรานะครับ
อ่าใช่ครับ ครับ
อ่ะต่อไปครับเป็นหุ้นอะไรครับที่อยากมาเล่าให้ฟัง
พูดถึง Broadcom นิดนึงนะครับ Broadcom ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ทำผลตอบแทนได้เป็นบวกในเดือนกรกฎาคม
อ่า อืมอืม
นะครับ แล้วก็อยู่ในหน้าพอร์ตเรามาตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่เดือนสี่นะครับ
ครับครับ อืม
ในคลิปตอนนั้นเราก็มีการแตะเรื่องนี้ไปนิดนึง ซึ่งราคาของ Broadcom ก็ยังเป็นขาขึ้น ยังเป็น uptrend ชัดเจนนะครับ
อืม
ซึ่งสิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ในกราฟในจอนะครับ ความน่าสนใจของเรื่องเนี่ยก็คือสมมติสมมติ
อืม
เราซื้อหุ้นที่ร้อยบาท
ครับ
แล้วมันขึ้นมาร้อยสิบ
อืม
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
อืม อ่า
กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
ผมว่าคนส่วนใหญ่ขาย
อาจจะไปตั้งแต่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกละคนส่วนใหญ่
นะ ซึ่งก็อาจจะไม่ผิดนะครับ
อ่า
แต่ว่าคำถามคือคือผมว่า
ถูกผิดแล้วแต่ตัวไหนแหละ
ใช่ใช่ใช่คือคือคำถามคือสมมุติว่าจากร้อยมันขึ้นมาร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม
อ่า อ่า ครับ
นะครับ
อืม
มันก็คือสุดท้ายอะความเชื่อของเราซึ่งสะท้อนไปที่โมเดลแล้วก็ผ่านการ
อืม
backtest แล้วนะครับ
อืม
ก็คือในเรื่องของว่ากำไรมันโตหรือเปล่า
อืมอืม
นะครับซึ่ง Broadcom ก็เป็นหุ้นที่กำไรยังโตอยู่
อืม
นะครับอย่างก็อย่างที่ทุกท่านเห็นในผลลัพธ์เนาะว่ามันก็อยู่ในหน้าพอร์ต ดี จี เอส มามาตลอดนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยกลับไปถามว่า Broadcom ทำอะไร Broadcom ก็เติบโตจากเรื่องกระแสการใช้งานของ เอ ไอ เหมือนกัน
อืมอืม
แต่คำถามคือเขาไม่ได้ทำชิปอย่าง NVIDIA
อ่า
เขาไม่ได้ทำ Blackwell นี่
อ่า
แล้วมันไปโตจากอะไรนะครับก็จริงๆสิ่งที่
ครับอืมอืม
Broadcom ขายอะครับจริงๆเขามีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนาะแต่มันคือแพ็กเกจ
อืม
bundle ที่มันทำงานร่วมกัน
ครับ
ทีนี้กลับไปดูที่ฮาร์ดแวร์ว่าฮาร์ดแวร์ที่เขาขายจริงๆคืออะไรเนาะจริงๆเขาจะใช้คำว่า
อืม อืม
Ethernet Switching นะครับอ่ะแต่ว่าซึ่งมันเป็น
อ่า
technical term นิดนึงผมอาจจะไม่ได้แตะลึก
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆถ้าเราเปรียบเทียบว่าชิป
อืมอืมอืม
Blackwell
อืม
ของ NVIDIA เนี่ยเหมือนอาจจะเป็นอะไรดีเครื่องบินสักลำหนึ่ง
ครับ
ที่บินเร็วมากเนาะ
อืม
อาจจะเป็น Concorde ไม่รู้ไม่รู้ใครทัน Concorde ไหมนะ
ไม่มีละไม่มีละ
ซึ่งไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถ้าให้เปรียบเทียบก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นของ
อ่า
high spec แบบนั้นเนาะเออนะครับคือไม่มีอะไรคือที่ผมจะบอกก็คือเครื่องบิน Concorde นะครับถ้าไม่มีรันเวย์ก็บินไม่ขึ้นเนาะ
คืออะไรแล้วแล้ว Broadcom คือรันเวย์คุณมันจะบอกกัน
ซึ่งซึ่ง ประมาณนั้นคือคือมันคือคงมันคือคือชิปเปล่าๆครับ
อ่า
เวลาเขาทำ Data Center ทำแบบเครือข่ายในการคำนวณใช่ไหมครับตัวชิปเปล่าๆอ่ะมันก็ยังเเขามีความสามารถในการคำนวณ
อ่า ครับ ครับ
แต่เขาอ่ะไม่มีความสามารถในการสื่อสาร
อ่า
ระหว่างกัน
อ่าเขา
เพราะว่าเวลาเราสมมติว่าเราพิมพ์ prompt เนาะ
อ่า
ในแบบอย่าง ChatGPT
ครับ
หรืออย่างอย่างอื่นนะครับ คำเวลาเราพิมพ์ prompt ไปมันไม่ได้ใช้ชิปแค่ตัวเดียว
อ่าอ่า
ในการคำนวณอยู่แล้วนะครับ มันใช้เครือข่าย
อ่าอ่า เครือข่ายอ่าคำนั้นอืม
ของชิป นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างแหละที่เรียกว่า
ครับ
สามารถทำให้ชิปแต่ละตัวเนาะอาจจะเป็น Blackwell ของ NVIDIA เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้
อืมอืม
สามารถสื่อสารระหว่างกันได้นะครับ
อืม ครับ
ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ Broadcom เขาทำตัว
อืม
สิ่งที่เราเรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆแหละ คือชื่อก็จะเป็นค่อนข้างเทคนิคเนาะอาจจะไม่ได้แตะตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็เป็นตรงนั้นนะครับที่เขาทำแบบเพื่อให้มันสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งแปลว่าทำให้ ตัวยอดขายนะครับของตัวฮาร์ดแวร์ของ Broadcom เนี่ยก็เติบโตมาพร้อมกับการใช้งานของ
อืม
เอ ไอ เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เป็น part หนึ่ง
อื
part หนึ่งของการใช้งาน
ม
เอ ไอ เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า หลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึง
อืม
เวลาเราพูดถึงการเติบโตของ เอ ไอ
NVIDIA อย่างเดียว
เพราะว่าเราจะไปพูดถึง NVIDIA กับอีกแก๊งหนึ่งก็เราเราก็อาจจะไปพูดถึงผู้ใช้งานละเนาะอย่าง Meta อย่าง
อ่า อ่า
Microsoft
อันนี้เป็นแบบคนกลางๆนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ฝั่ง NVIDIA แหละแต่ว่าอาจจะเราไม่ค่อยคุ้นเคย
อ่าอ่า แต่ว่า อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าตั้งแต่เราเปิดตัว ดี จี เอส มาเนี่ย ตั้งแต่เดือนเมษาก็ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดี
อืม อืม
นะครับ
นะครับ เอาวันนี้เมื่อกี้พูดถึงด้านตัวดีๆแล้ว
ด้านดีไปละ
ไอ้ด้านที่ตัวที่เดือนเดือนนี้นะเราย้ำว่าเดือนนี้เป็นตัวดึงลง
ครับ
Xiaomi Netflix บี วาย ดี ใช่ไหมฮะสามตัวนี้ ก็สภาพเป็นไงครับ
คือเราอาจจะเห็นจากตัวผลตอบแทนในเฉพาะในเดือนนี้นะครับว่าอาจจะค่อนข้างดูดูหนักนิดนึง
ค่ะ อ่า
โดยเฉพาะ Netflix นะครับ
ครับ
ที่ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆก็ต้องเล่าว่าถ้า ดูทั้งหมดนะคำว่าทั้งหมดก็คือตั้งแต่เปิดตัวเนี่ย
อืม
ก็ยังทำผลตอบแทนเป็นบวกอยู่ นะครับสำหรับหุ้นอย่าง อย่าง Netflix
อืม
นะครับจริงๆมันก็คือประเด็นที่ว่า
อ่า Netflix
Netflix อะก่อนหน้านี้มันมีปัจจัยหนุนค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นพูดถึงราคาหุ้นเราไม่ได้พูดถึงพื้นฐานละนะครับ
ครับ อืมอืม
ราคาหุ้นมันก็วิ่งขึ้นไปค่อนข้างแรง
อืมอืม
นะครับ หรืออย่าง Xiaomi เนาะเมื่อกี้ผมพูดไปนิดหนึ่งว่า Xiaomi คือหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีเป็นอันดับต้นๆใน ดีจีเอส
ครับ
ช่วงเดือนเมษายนช่วงเดือนพฤษภา
อ่า
พอคือพอราคามันปรับตัวขึ้นไปแรงๆอะครับ มันก็มีโอกาสผมใช้คำว่ามันมีโอกาสแหละ
ครับ
ที่ก็อาจจะเกิดการปรับตัวลง
อืมอืม
ได้บ้างนะครับ ซึ่งทั้ง Netflix ทั้ง Xiaomi แล้วก็ทั้ง บี วาย ดี ก็สภาพก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ปรับตัวลงมา
อ่า ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ timing ของลูกค้าด้วย ถ้านักลงทุนเพิ่งอาจจะเข้า
อ่ะ
มันก็คืออาจจะเป็นแบบไม่ใช่ขาดทุนกำไรละ อันนี้อาจจะขาดทุนจริงๆอ่าอันนั้นก็
อันนี้ราคาทุนจริง นะครับ
นะครับ แต่ว่าอันนี้เราพูดถึง performance ตั้งแต่เริ่มเข้าโมเดลพอร์ตกับนักลงทุนที่เรียกว่า batch แรกๆ กลุ่มแรกๆที่เข้ามาลงทุนกันนะครับ
ใช่ครับ
แล้ว พอมันลงอย่างเงี้ย เอ๊ะ ระบบ กลไกโมเดลถือต่อไหม หรือยังไง จะเอายังไงดี ซึ่งเราจะไม่เฉลยและไม่บอกแน่นอนว่าหุ้นที่ เดือนกรกฎาย่อมเนี่ยเสี่ยวมี่ Netflix บี วาย ดี ในสิงหาตอนที่เราออก อี พี เนี่ย สถานะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีตอน ขึ้นกันยาขึ้นเดือนใหม่เราจะมาอัปเดตของพอร์ตเดือนสิงหา ปล่อยไว้ให้เป็นความลับ ไม่ใช่ความลับสวรรค์แต่เป็นความลับของนักลงทุนเรานะครับที่ลงทุนกันอยู่ก็จะเห็นติดตามกันได้อยู่แล้วนะครับอ่ะแต่ถามว่ากลไกอ่ะถ้าอย่างนี้จะเอายังไงดีกับหุ้นกลุ่มนี้ ตอบยังไงดีครับ
คือถ้าเราตัดกลไกทิ้งไปก่อนเนาะเอาเอาเป็นเราเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
เราเราเจอแบบลง Netflix แล้วเราขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่า
ผมว่า หลายๆคนก็อาจจะ อยากแบบ ไม่อย่าไปพูดถึงคัดไม่คัดตัดสินใจอะไรไม่ได้นะบางคนปิดหน้าจอไปแล้ว
อ่า
ใช่ไหม ไม่อยากเปิดแอปสตรีมมิ่งตัวเองมามาดูด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
อ๋อแต่ ครับครับ
เออแต่ action ของของหลายๆคนก็อาจจะจริงๆก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะบางคนก็อาจจะแบบไม่ขายไม่ขาดทุน
อืม อืม
นะครับนะ
ซึ่งไม่ดีนะ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ไม่ไม่ดีนะ <laughs> ผมว่า
ครับเออจริงๆเรามีหุ้น เรามี case study หลายๆตัว ในเดือนกรกฎานะที่ผ่านมานะที่ไม่ได้อยู่ใน ดี จี เอส นะครับแล้วก็ที่ราคาหุ้นลงไปแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเนาะเออมีบริษัทยาบางตัวอะไรเงี้ยครับนะครับที่ก็ราคามันมีราคาวันหนึ่งที่ลงไปแบบ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็ มีคำถามว่าเอ๊ยยังไงดีแบบถ้าไม่ขายไม่ขาดทุนจะเกิดอะไรขึ้นจะช้อนไหมหรือว่าจะเก็บเพิ่มไหมอะไรเงี้ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากวันที่มันลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็ลงต่อนะครับ
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นอ่ะเอ่อการดูราคาอย่างเดียวก็อาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์อาจจะไม่ได้ทำให้เราตัดสินใจได้ได้เฉียบคมอะไรเท่าไหร่หรอกว่าว่าเราควรจะขายหรือเราควรจะไม่ขายนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
ซึ่งมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัว framework
อืม
ที่เราใช้ในการคัดเลือกหุ้นอ่ะแน่นอนว่าโมเมนตัมเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราใช้ดู
ครับ อ่า
นะครับเพราะมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของตลาดนะครับคือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งอะครับต่อให้พื้นฐานมันดีมากๆแต่ว่าถ้าตลาดไม่เชื่อมันก็ค่อนข้างยากนะครับที่ที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปได้ต่อ
อืม อืม อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งมันก็ต้องกลับมาดูที่ฝั่งพื้นฐานด้วย
ครับ อืม
ซึ่งเราก็ใช้ในตัวของกำไรนะครับการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของนักวิเคราะห์นะครับ
อืม อืม อืม
ก็คือถ้าหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่อาจจะปรับตัวลงมาแรงอย่างเช่นสามตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นในจอ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าโมเมนตัมเราวัดแล้วมันยังไม่เสีย นะครับ
อืมอาจจะอ่อนตัวไปบ้าง
อ่อนตัวบ้างแต่ยังดูความเป็น
อ่า
uptrend ของกราฟมันอาจจะยังดูโอเคอยู่
อ่า ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันกำไรยังโตอยู่
อ่าและนะและกำไรการปรับประมาณการกำไรต้องขึ้นอยู่ต้องยังเป็นขึ้นอยู่อ่า
และนะครับ และ ใช่ครับ ใช่ เราก็จะยังถือต่อ
อาจจะยังถือต่ออันนี้อันนี้ครับอืม
ใช่ครับ แต่ว่าสมมุติว่าโมเมนตัมเสียเนาะหรือกำไรไม่โตนะครับ
ครับ อืม
มันก็อาจจะถูกเอาออก
อืมอืม
จากหน้าพอร์ตในเดือนถัดไป
อืม คำว่ากำไรไม่โตหมายถึงการปรับประมาณการกำไรลดลง
การปรับ ใช่ครับ
ลดลงนะครับผม
นะครับอืม
ครับผม โอเคนะครับแล้วก็เอ่อแต่ว่า คืออ๋อแต่ว่ามันก็เป็นการ เปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบด้วยสัญญาณพวกนี้ใช่ไหมว่ามันมีบางที
ใช่ครับ
บางทีมันอาจจะยังโตเหมือนกันโมเมนตัมยังพอไปได้แต่มันมีตัวที่ปรับประมาณการกำไรดีกว่าโมเมนตัมดีกว่าก็มีโอกาสที่จะถูกขายไปได้
มีเหมือนกันครับใช่ครับอืม
อ่าใช่ไหมอ่ามันก็ก็มันมันเป็นเรื่องของการเรียกว่าเปรียบเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆด้วยอันนะครับ อ่ะคราวนี้ลองขอมาทวนหน่อยครับว่านอกจาก ตัวกลไกการเลือกมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย dynamic ของการปรับพอร์ตแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเริ่ม run กันเรียกว่าเริ่มนักลงทุนจริงลงทุนคนแรกเกือบเกือบสี่เดือนบวกไปประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผ่านมาเอาในช่วง back test ด้วย dynamic การปรับพอร์ตเป็นยังไงแล้วก็ผลตอบแทนในช่วงก่อนที่เราจะ ออกผลิตภัณฑ์ launch model เนี้ยออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเราเอา basic ของตัวโมเดลเลยนะครับ
ครับ
เราก็บอกว่าเราขอให้โมเดลเลือก DR มาให้เราหน่อย
อืม
ไม่เกิน สิบ ตัว
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วเราก็บอกแบบประมาณนั้นแหละ เราบอกว่าให้น้ำหนักเท่ากัน แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราขอให้มันมีหุ้นสหรัฐไม่เกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ดัชนีหุ้นโลกมีสหรัฐ
เออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจ
ไม่สนใจครับ
อ่าไม่สนใจ
อืม
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าต้องมีครบทุก ภูมิภาคที่เราลงทุนได้นะครับ
อ่า ครับ
เราก็ปล่อยให้โมเดลจัดการเนาะ
อืม
ภูมิภาคไหนมีมีเรียกว่ามีการเติบโตของกำไร ภูมิภาคไหนมี price momentum ที่ดูดี มันก็อาจจะถ่ายน้ำหนักไปตรงนั้นเยอะหน่อยนะครับ
ครับอืมอืม
ซึ่งก็จะสะท้อนมาที่รูปที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือสัดส่วนการลงทุน
ครับ อืม
ใน เรียกว่าแต่ในในแต่ละช่วงเวลาก็คือในแต่ละเดือนนะครับ แยกตามภูมิภาค ซึ่งณปัจจุบันเราสามารถเลือกลงทุน
อืม
DR ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยได้ทั้งหมด หก ภูมิภาคนะครับสหรัฐยุโรปฮ่องกงก็คือหุ้นจีนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง
อืม ครับ ครับ
นะครับ ญี่ปุ่น เวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์นะครับ
อืม อืม
จากกราฟเราจะเห็นว่า สัดส่วนของแต่ละภูมิภาคเนี่ย
โอ้โห
มันค่อนข้าง dynamic มากๆไม่นิ่งเลย
ไม่นิ่งนะไม่นิ่งเลย ครับ
นะครับ ก็แล้วแต่ว่าการเติบโตมันไปอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้
อืมอืม
นะครับ key highlight หนึ่งที่อาจจะไฮไลท์เนาะซึ่งก็ไฮไลท์ไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ขอพูดอีกรอบหนึ่งก็คืออย่างช่วงหลังๆ
ครับ
ช่วงฝั่งขวามือของกราฟนะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่ามันมีสีหนึ่งที่เริ่มปูดขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็คือสีส้ม
อืม
สีส้มก็คือหุ้นจีนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่อาจจะโมเมนตัมอาจจะเริ่มกลับมาด้วยนะครับ การปรับประมาณการกำไรอาจจะเริ่มดูมีการปรับที่มากขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ก็โมเดลก็ถ่ายน้ำหนักไปที่หุ้นส่วนนี้เยอะขึ้น ซึ่งก็เป็นหุ้นอย่างเสี่ยวมี่อย่างป๊อปหมานี่แหละนะครับ
ครับ
ที่ก็เป็นหุ้นที่ทำผลตอบแทนให้กับเราได้ค่อนข้างดี
ครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะ ครับก็ซึ่งซึ่งก่อนเราจะมาออกระบบก็ผ่านการ back test มาละซึ่งคุณมาได้คุณสิทธิ์นะพูดว่าเราเชื่อว่าแบบนั้นแบบนี้ไอ้ความเชื่อทุกอย่างเนี่ยเราจะวนกลับไปทดสอบมันจนมีความมั่นใจนะซึ่งตอนที่ผล
ใช่ครับ
back test เราเนี่ยเรา back test สิบปีมาก่อน แล้วก็ผลตอบแทนก็โดดเด่นเหนือหุ้นโลกไปไปไกลเลยแต่ก็ต้องอาจจะแลกมากับความผันผวนเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นพอร์ต DR หรือหุ้นนอกเนี่ยสิบตัว
สิบตัวนะครับ
มันมีความเรียกว่า concentrate นะก็คือว่าลงแบบเน้นๆอ่ะตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอเทียบกับความเสี่ยงก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับแล้วเราก็ back test มาเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยมัน run live test ด้วยในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็มาเปิดตัวกันในช่วง เก้า เมษายนให้นักลงทุนลงทุนกันมา ตอนนี้ก็หลักหลายร้อยล้านบาทละก็ต้องขอบคุณความไว้วางใจนะครับสำหรับท่านนักลงทุนคนไหนที่สนใจใน Definit Global Select นะอยากลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับเริ่มยังไงดี DR ตอนนี้ เหยียบร้อยตัวหรือทะลุไปแล้วนะทะลุไปแล้วอ่าก็มา
น่าจะใกล้ใกล้เคียงร้อยนะ
มามาใหม่เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องทางที่ดีนะนะสำหรับเราเนี่ยเราชอบมากเราขอมี
ใช่ครับ
choice เยอะๆเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้านักลงทุนเองเนี่ยจะไปลง DR จะติดโหหุ้นก็ มี trade day session night session ประเทศนู้นประเทศนี้ตามยังไม่หวาดไม่ไหวยังไงก็อยากลงทุนต่างประเทศเนี่ยใช้ Definit Global Select นะครับซึ่งเราร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเนี่ยนะครับบริหารจัดการให้เรียบร้อยเป็นเสร็จเป็น portfolio แบบที่ดูแลให้เบ็ดเสร็จ มีการระบบปรับพอร์ตอัตโนมัตินะครับคัดเลือกหุ้นให้ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ ลงทะเบียนนะครับแสดงความสนใจกันได้นะครับวันนี้ผมกับคุณศิลป์ก็ ขอลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ในเดือนหน้ามาคอยอัปเดต performance ของเดือนสิงหากันอีกทีนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ